จากการตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงงานในการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านและสืบสานภูมิปัญญาไทยตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชนมีความกินดีอยู่ดีสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงตั้งพระทัยมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานทรงนำประสบการณ์ทำงานและทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมืองและงานหัตถกรรมพื้นบ้านตามภาคต่างๆโดยมีพระวินิจฉัยนำแนวคิดร่วมสมัยและเป็นสากลสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้เป็นสิ่งแสดงอัตลักษณ์วัฒนธรรมประจำถิ่นที่นำไปออกแบบตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่ทันสมัยสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันและทำให้เกิดความรักความตระหนักทำให้ผ้าไทยคงคุณค่าอยู่สืบไป ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้พระราชทานลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเพื่อให้ช่างทอผ้าทุกคนมีโอกาสพัฒนาลวดลายและยกระดับคุณภาพผ้าในยุคใหม่โดยออกแบบให้มีความหมายถึงการส่งมอบความรักและความสุขให้ชาวไทย
สมเด็จย่าเนี่ย ทรงห่วงใยพี่น้องคนไทย แล้วพระองค์ก็จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชปณิธานของสมเด็จย่าของพระองค์ท่านให้สำเร็จเป็นผลที่เป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นก็จะมีพระราชวินิจฉัยมีพระราชดำริในการแนะนำให้พี่น้องเนี่ย ได้พัฒนาคุณภาพของงานเพื่อให้ถูกใจลูกค้าถูกใจผู้บริโภคอันเป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคงแล้วก็เป็นการเพิ่มพูนในเรื่องของรายได้ของพี่น้องประชาชน
กลุ่มอาชีพทอผ้าบ้านล่องมุดนับเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกๆของผู้ผลิตผ้าทอผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดสงขลาที่พยายามพัฒนาผ้าทอลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีโดยเชิญปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ร่วมพัฒนาลงมือถักทอด้วยฝีมืออันประณีตตามเทคนิคเฉพาะของกลุ่มจนประสบผลสำเร็จเป็นชิ้นงานที่สวยงามสามารถนำไปทำการตลาดได้รับความสนใจอย่างดี
อาจารย์ก็มาสอนที่กลุ่มอยู่สามวันค่ะ ไม้ปีก็มีหกเท้าเหยียบสิบท้องตะโกค่ะตอนนี้ก็ที่กลุ่มก็ได้โทรเป็นพื้นที่หกแล้วค่ะก็ออเดอร์ทางจังหวัดก็มีสี่สิบล้านแล้วค่ะ แล้วก็ออเดอร์ทางอำเภอ แล้วก็ นอกนั้นก็ทาง เวลาเขามีเบอร์นำบัตรของพี่เขาเลขจ้าง ไล่จากได้นะก็ขอโทรมาติดต่อว่าจะขอสั่งกับว่าช่วงนี้ออเดอร์เยอะอยู่ขอนั่นก่อนค่ะ
ผมขอเป็นตัวแทนของชาวบ้านแล้วกันนะครับ ว่าต้องกราบกราบขอบพระคุณกับในในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านทรงมีครับ แล้วก็เชื่อว่าผลผลิตที่กำลังผลิตอยู่เนี่ยนะครับ คงเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของเขาเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งเราชาวพัฒนาชุมชนเราก็รู้รู้สึกดีใจนะครับ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีอาชีพต่อเนื่อง มีรายได้ต่อเนื่อง และเมื่อไหร่เขามีรายได้เขาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
นอกจากนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย สานต่อมรดกทางวัฒนธรรม ด้วยการพัฒนารูปแบบตามความต้องการในยุคปัจจุบัน กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้จัดประกวดผ้าลายพระราชทานลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ภายใต้พระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก
การพัฒนาฝีมือแล้วก็การพัฒนายกระดับคุณภาพของของของการทอผ้าเนี่ยก็จะได้เห็นผ้าที่เป็นแพทเทิร์นนะคะที่มีความหมายอย่างสุดซึ้งนะคะพระองค์ท่าน ได้พระราชทานลายลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีในรูปแบบที่เป็นตัว เอส สิบแถวนะคะหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็มีรูปหัวใจอยู่ด้านล่างนะคะคือหมายถึงความรักที่พระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อความหมายอันนี้ก็จะเป็นสื่อความหมายที่พวกเราจะได้ร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระพันปีหลวงนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะให้ทุกคนร่วมกันทอผ้าที่ชิ้นที่สวยที่สุดในชีวิตของตนเองนะคะเข้ามาประกวดและผ้าที่จะชนะเลิศการประกวดเนี่ยพระองค์ท่านก็จะมีพระมหากรุณานำไปตัดเป็นฉลองพระองค์นะคะ
นับเป็นพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดผ้าไทยให้มีชีวิตสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยให้คงอยู่สืบไปสรมนธรรมรัตน์ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง